โอ้โห นี่เจ้านายพาเหมียวมาเที่ยวที่ไหนเนี่ย อ๋อ เหมียว วันนี้ฉันพาเธอมาเที่ยวที่ The Plaza น่ะ ว่าแล้วเราก็ไปนั่งรถไฟใต้ดินกันเลยดีกว่า รถไฟมาแล้วแหละ อ่าอ่าเหมียวดีใจจังได้นั่งรถไฟใต้ดินด้วย ไม่ต้องตื่นเต้นนะเหมียว เก็บอาการนิดนึง เหมียวขอชะโงกออกไปดูหน่อยนะ โอ้โหเหมียว นี่นี่หัวเธอทะลุกระจกได้เหรอเนี่ย อ่าอ่าสวยจังเลย เออสวยตรงไหน เห็นมีแต่กำแพง อ่าอ่าเหมียวตื่นเต้นจังเลยเจ้านาย โอเคเหมียวได้เวลาผจญภัยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster นะคะ และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองยาฮูวันนี้นะคะพี่ซีก็จะพาน้องๆมาตะลุยใน The Plaza แห่งนี้ค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปผจญภัยกันเลยดีกว่านะเหมียวซัง เอ๊ะดีใจจังเจ้านายพาออกมาเที่ยวด้วย โอ้โหนี่มันชิงช้าสวรรค์นี่นะ โอ้เหมียวอยากนั่งเหมียวอยากนั่ง โอเคเหมียวแป๊บนึงนะฮึบนี่ไงได้นั่งแล้ว เออเหมียวมองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> เอาเอาเอาหัวเหมียวอุ้ยสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับชิงช้าสวรรค์เป็นไงเหมียวดูทันหรือเปล่าเมื่อกี้นี้อ่ะเหมียวไม่เห็นอะไรเลย หัวเหมียวมันติดอยู่ในกิ่งไม้ โอ้โห ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพาไปนั่งเครื่องบินนี่ไง เชิญเลยครับ วันนี้ให้นั่งฟรีเพราะเป็นวันหยุด เอาแล้วนะเกาะให้ดีนะครับอือนี่คือการเหินฟ้า ตะลุยอวกาศสุดยอดเลยไหมครับอ่ายังไม่ทะลุอวกาศเลยนะ โอ้โหนี่นะก็เป็นเครื่องบินที่เรามานั่งกับเขาได้ยังไงก็มานั่งแบบงงๆนะคะ <laughs> หูยสวยงามมากๆเลย โชคดีสุดๆเลยนะเหมียวซัง ดูสิมีคนขับเครื่องบินให้นั่งด้วย ใช่แล้วล่ะ โชคดีมากๆเลยนะคะพี่ เนี่ยมันเป็นรอบหนึ่งในร้อยปีเลยนะ ที่เขาจะออกมาขับเครื่องบินน่ะ โอ้เกาะแน่นๆนะครับทุกคน ผมจะหมุนแล้วอือนี่คือการเหินฟ้าครั้งแรกของผมเลยนะครับเนี่ยไม่อยากจะบอก เออ เออเอาเป็นว่าเกาะให้ดีนะครับ อือหือโอ้โหว้าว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 เอ๊ะเอ๊ะจะรอดไหมเนี่ยเกาะให้ดีนะครับเดี๋ยวตก ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ผมเป็นนักขับเครื่องบินระดับมือพระกาฬเลย ไม่ตกแล้วครับงานนี้เจ้านายเหมียวอยากลงแล้ว เอาเหมียว โอเค เดี๋ยวฉันจะพาลง อ่าถ้าลงก็เชิญกระโดดลงไปได้เลย เออ นี่คุณกระโดดจริงๆแล้วเนี่ย เอ๊ะตกลงมาแล้วอาเด้นี่เจ้านายหมานี่นา อืมหวัดดีเมียวซัง มาทำอะไรที่นี่แล้วเนี่ย นายกระโดดลงมาจากข้างบนเหรอ เห็นแวบๆอ่าเจ้านายพากระโดดลงมา น้องๆอย่าไปทำตามนะ มันอันตรายนะ อืม ฉันไปก่อนนะ โอ้โหเจอน้องหมายังบังเอิญนะคะ เอาละค่ะสำหรับแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีตังเนี่ย เราก็ต้องหาเงินด้วยตนเองนะคะ ซึ่งวิธีการหาเงินในเกมนี้นะคะ นั่นก็คือการมาเล่นเกมนั่นเองค่ะ เหมียวซัง ฉันจะไปหาตังค์เพื่อมาซื้อของให้เธอนะอ่ะขอบคุณนะเจ้านาย ไปที่เกมนี้กันเลยนะคะ ไปดูกันเลย let's go โอ้ยเป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากๆเลยค่ะสำหรับเกมนี้นะคะมันก็คือการแข่งรถกันนั่นเองซึ่งใครที่เป็นผู้ชนะนะคะก็จะได้รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลยพร้อมหรือยังเหมียวซัง เออฉันฉันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลย ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วนะโอ้โหรถเริ่มสตาร์ทแล้วค่ะออกตัวไปแล้วนะคะตอนนี้พี่สิโอ้โห โดนไปแล้วหนึ่งดอกนี่นี่เอาเลเซอร์ไล่ยิงซะเลยนะคะเออ เจ้านายสู้ๆนะเออเหมียวใจเย็นใจเย็นนี่นะคะมันก็ต้องไปตามทางของมัน เอาละค่ะเราจะต้องแซงที่สามให้ได้นะคะฮึอุ้ยอุ้ยมันเร่ง speed ไม่ได้นี่มันมีของให้เก็บด้วยนะคะเราได้บล็อกอันนี้มาปล่อยไปค่ะเวลาคนข้างหลังมาชนเขาจะได้หมุนตะริ้วติ้วๆนะคะโอเคเก็บของแวบแล้วมันก็จะ random ค่ะตอนนี้พี่ซีได้กระบอกเลเซอร์หืมโดนกับดักเข้าให้แล้วแล้วเราก็ยิงเข้าไปแล้วนะคะแต่ว่าไม่เห็นเขาจะเป็นอะไรเลยเออเออชนเลยโอ้ยโอ้ยมึนมึนมึนนี่นี่นี่แซะหูยเขาติดเทอร์โบไปแล้วค่ะตายแล้วจะได้ไหมเนี่ยอันดับที่หนึ่งช่างห่างไกลนี่แซงไปแล้วค่ะ เพราะว่าเขาโดนกับดักนะคะเห็นไหมเห็นไหมกับดักมันมีผลนะพอได้มาปุ๊บนะคะเราก็ปล่อยเลยนะคะเป็นกับดักโอเคเข้าเส้นชัยค่ะเวบ รอบที่สองเออ อุ้ยกับดักเพียบตอนนี้ไม่รู้ว่าใช่กับดักที่เราทิ้งไปหรือเปล่าอุ้ยเขายิงเราแล้ว <laughs> อุ้ยสนุกสนุกเดี๋ยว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  เกมนี้มันทำให้พี่ซีนึกถึงเกมไก่ซิ่งเออใครเคยเล่นไก่ซิ่งบ้างเกิดทันไหมคะเออเทอร์โบโอ้โหเทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบไต่เขาอุ้ยอุ้ยใจเย็นควบคุมรถไม่ได้นะคะลำบากมากเออโดนกับดักเข้าไปแล้วตอนนี้ได้ที่เท่าไหร่ที่ห้าแล้วเหรอโอ้โห ตายชีวิต เจ้านายสู้ๆใจเย็นๆนะโอเคปล่อยไปก่อนค่ะกับดัก โอ้ยมันมันเป็นอะไรที่แบบว่าสนุกมากๆเลยนะคะซึ่งการแข่งรถเนี่ยเราสามารถที่จะแซงเขาได้ในตอนท้ายๆนะคะเพราะว่าอะไรๆก็เกิดขึ้นได้ค่ะนี่ไงอืมปล่อยกับดักแล้วก็ไปอย่างว่องไวนะคะ โอ้โหที่สาม ทำไมเก่งกันอย่างนี้เนี่ย โอเค ต่อไปนะคะคือการตัดสินรอบสุดท้ายค่ะ เจ้านายจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยโอ้เหมียวฉันว่าฉันสู้เขาได้นะแต่ว่าเธอต้องใจเย็นนิดนึงอะเพราะว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่งตัดสินว่าฉันจะแพ้สิ <laughs> เทอร์โบไม่ช่วยอะไรเลยอือ ไปแล้วค่ะตอนนี้ ฮึบฮึบ โอเคหลบได้หลบได้อือหลบได้นี่แซงมาแล้วแซงมาแล้วเอออุ้ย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 ตายแล้วตายแล้วแซงมาแล้วนะคะตอนนี้ที่สองอยู่ข้างหน้าแล้วที่สองเอาไงเอาไงอุ้ยใครปากับดักโอ้โหที่สี่ติดกันละงม อุ้ยตายเขาตายเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว อุ้ยใจเย็นใจเย็นไปก่อนค่ะไปก่อนค่ะใจเย็น หายใจเข้าลึกๆชนอีกแล้ว เอาไป เจ้านายสู้ๆนะใกล้แล้วใกล้แล้วดูก่อนนะเหมียวเมื่อกี้นี้เหมือนเราจะแซงได้แล้วเราก็โดนแซงไปแล้วแหละ ถ้าฉันแพ้เธอจะโกรธฉันไหมเนี่ยเออไม่โกรธหรอกยังไงเราก็เป็นเจ้านายนะเออเออรู้สึกว่าฉันจะเป็นเจ้านายนะใช่นั่นแหละยังไงเจ้านายก็เป็นเจ้านายของเหมียวไงโอเคเข้าเส้นชัยมานะคะ ถ้าเราเข้าเส้นชัยนะคะยังไงเราก็ได้เงินอยู่นะโอเคมาดูเกมที่สองค่ะสำหรับการหาเงินในแมปนี้นะวุ๊บ นี่ก็คือเกมที่เราจะต้องเล่นเป็นคนหรือไม่ก็ซอมบี้นะคะตอนนี้พี่ซีได้เป็นคนค่ะ วิธีการเป็นคนนะนั่นก็คือการยิงซอมบี้ให้ตายนั่นเองค่ะ เร็วๆพวกเรารีบมาเร็วไม่งั้นจะซี่มองเทงนะอือ เร็วๆตามฉันมาเร็วเร็วๆค่ะพี่ตามมาเร็วถือปืนมาด้วยนะคะโอ้โหตอนนี้มีปืนแล้วนะคะพี่ซีจะอยู่มุมนี้เพื่อรอซอมบี้ค่ะโอ้ตกใจนึกว่าซอมว้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฉันจะกินเนย นี่นะคะพอเราโดนจับปุ๊บเราก็จะติดเชื้อทันทีเลยเออกลายเป็นซอมบี้ซะอย่างนั้นนะโอเคค่ะหลังจากที่เล่นมาสองเกมนะคะพี่ซีก็สามารถเก็บเงินมาได้นะคะทั้งหมด สองพัน กว่าบาทแล้วตอนนี้พี่ซีก็จะพาน้องๆไปซื้อของขวัญแล้วแหละอ่ะเจ้านายเหมียวอยากได้เพื่อนจังเลยอ่ะขอเพื่อนสักตัวได้ไหมแป๊บนึงนะเหมียวขอไปดูราคาเพื่อนก่อนนะเมื่อกี้เนี้ยเห็นน้องคนเมื่อกี้นะคะมีเพื่อนตั้งสองตัวแน่ ตอนนี้รถไฟกำลังจะออกแล้วค่ะ Next station สถานีต่อไปทองหล่อ ทองหล่อกรุณาลงด้วยค่ะอ่ายังไม่ถึงสถานีสักกันหน่อย ขออภัยค่ะเครื่องมือสื่อสารขัดข้อง Next station สถานีต่อไปสีลมกรุณาลงด้วยค่ะถึงแล้วนะเหมียวซัง ตอนนี้นะคะพี่ซีก็จะพาน้องๆไปช้อปปิ้งนั่นเองนะคะซึ่งแบบนี้นะคะมันมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งค่ะเวลาเราจะทำคำสั่งให้เกม Roblox ของเรานะคะเราสามารถที่จะสั่งได้โดยวิธีการกดตัว E นะคะแล้วก็สั่งมันมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยโอ้โหเจ้านายเวลาเราทักทายเพื่อนๆเราก็สามารถแสดงกิริยาท่าทางได้ด้วยสิใช่แล้วล่ะเหมียว ตอนนี้ขอมาช้อปปิ้งในด้านของเฟอร์นิเจอร์นะคะซึ่งเฟอร์นิเจอร์ก็มีให้เลือกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโซฟาเอ่ยโต๊ะตู้เตียง แก้วขันกะละมังตั้งโดเออเหมียวว่าแก้วขันกะละมังตั้งโดเหมียวยังไม่เห็นมีเลยนะเจ้านายเออลืมไปเหมียว <laughs> ก็เลือกซื้อช้อปปิ้งกันอย่างสบายใจเฉิบด้วยเงินนะคะที่มีทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะเงินที่หามาด้วยหยาดเหงื่อและแรงงานในการเล่นเกมนะคะอื้อหือยากลำบากเหลือเกินกว่าจะชนะได้แต่ละตานะโอเคมีแม้กระทั่งเครื่องออกกำลังกายเหรอคะเนี่ยโอ้โหลูกโป่งก็มีนะคะ กล่องทิชชู่ก็มี เอ้า เยอะแยะมากมาย ก็สามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตอนนี้พี่ซีเลือกซื้อแต่สิ่งที่จำเป็นนั่นก็คือ อ่า โซฟา เตียงนอน แล้วก็เก้าอี้ โคมไฟ ชั้นวางหนังสือ แล้วก็อีกมากมาย จะเป็นยังไงไปดูตอนพี่ซีแต่งคอนโดแล้วกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการเราในวันนี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ อืมนี่เหมียวอยากได้ชิงช้าจัง โอ้โหเหมียวนี่นี่นี่มาดูรถดีกว่า โอ้โหเจ้านายที่นี่มีรถขายด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหเหมียวฉันอยากจะได้คันสีฟ้าๆนั่นน่ะ อ่ะอ่ะไปเลยเจ้านายไปซื้อเลย โอ้โห มีรถขายด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยจะราคาเท่าไหร่ เออฉันว่าต้องแพงมากๆแน่ๆเลย เออ ราคารถ เออแพงจังเลย โดยเฉพาะคันสีฟ้าเนี่ย ใช้เงินในเกมซื้อไม่ได้ด้วย ต้องเติมเงินนะเหมียวไม่มีตังค์ช่วงนี้ เอาตังค์ไปเที่ยวปีใหม่หมดแล้ว เออเหมียวรู้สึกว่าปีใหม่จะยังมาไม่ถึงนะ ก็เหมียวเอาตังค์ไปซื้อของขวัญจับฉลากนะหมดไปตั้งห้าสิบบาทแน่ เออ เออนี่เธอเก็บทั้งปีได้ห้าสิบบาทแล้วเนี่ย อ่าทำไมอะเหมียวก็เก็บอยู่นะ เออไม่เป็นไรจ้ะฉันไม่ได้ว่าอะไรเธอนะ โอเคสำหรับรถนะคะ พี่ซีขอไว้ก่อนละกัน ตอนนี้ขอมาอาศัยรถเพื่อนก่อนค่ะ เออพี่ขอไปด้วยนะ เออพี่ซีครับ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยต้องไปส่งสาวก่อนน่ะ อ๋อนะไม่เป็นไร ขอโทษด้วยจริงๆนะทุกคน วันนี้ฉันพาสาวมานั่งข้างๆน่ะ เลยให้พวกเธอไปด้วยไม่ได้ อ่าไม่เป็นไรหรอกนะ เจ้านายมาซื้อเพื่อนให้เหมียวกันเถอะ โอเคเหมียวเดี๋ยวเราจะมาดูเพื่อนให้กับเหมียวซังกันนะคะ ตอนนี้มีเพื่อนแบบไหนบ้างเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โหเหมียวมีเพื่อนเพียบเลย แล้วเหมียวอยากได้เพื่อนตัวไหนล่ะ อ่าเหมียวอยากได้เพื่อนตัวไหนก็ได้อะเอามาเป็นเพื่อนเหมียวสักตัวนะ โอ้โหเพื่อนเหมียวราคาแพงมากเลยนะ ตั้ง สามพันแน่ อ่า อ่าไม่เป็นไรนะ ถ้าเจ้านายไม่มีตังก็ไม่เป็นไร โอ้โหพี่ซีตัดสินใจเลือกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าจะเอาตัวไหน แต่ตัวที่เข้าตาพี่ซีนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ พี่ซีชอบมากๆเลยนะคะ และขอตั้งชื่อให้มันว่าแทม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  เจ้าเฉาก๊วยค่ะ <laughs> เออน่ารักสุดๆเลยนะเจ้านายแต่เหมียวไม่ค่อยชอบหมาเท่าไหร่เลยนะ อืมเหมียวเจ้าเฉาก๊วยเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักนะ มันไม่กัดเธอหรอกเชื่อดิ แน่ใจนะ แน่ใจสิเหมียว เราไปดูกันนะคะว่าเจ้าเฉาก๊วยเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน โอเค เมื่อเราได้มาแล้วนะคะโอ้โหเจ้าเฉาก๊วยเกือบโดนรถชน <laughs> เราจะพาเจ้าเฉาก๊วยนะคะ ไปแดนซ์กระจายกันค่ะ โอเค เจ้านายพาผมมาที่ไหนครับเนี่ย เออมาแดนซ์กระจายนะเฉาก๊วย อ่ะอ่ะอ่ะผมอยากเล่นกับแมวจังเลยครับ เจ้านายอ่ะอ่ะเหมียวไม่อยากเล่นกับเฉาก๊วยแล้วอ่ะอ่ะเหมียวสั่งมาเล่นกันเถอะลงมาเลยลงมาจากไหลเนี่ย มาเดินใกล้ๆเฉาก๊วยดิ อ่ะเหมียวไม่เอาเหมียวไม่ชอบหมา อื้อหือตอนนี้นะคะก็มีน้องๆมาร่วมด้วยช่วยกันเต้นในคลับแห่งนี้นั่นเองค่ะโหสนุกสนานเพลิดเพลินมากๆเลยนะคะใน The Plaza แห่งนี้เนี่ยมันมีให้เราทำอะไรมากมายเลยนะอ้าวแล้วเจ้าเฉาก๊วยล่ะ ฮ่าเฉาก๊วยอยู่นี่ครับ ตามมาเลยเฉาก๊วย เฉาก๊วยจะตามเจ้านายไปทุกที่ทุกเวลาทุกนาที เหมียวเริ่มไม่ชอบเฉาก๊วยแล้ว เออเฉาก๊วยระวังรถ รถเฉียวเฉาก๊วย ผมเนี่ยเป็นเซียนแห่งถนนเลยนะครับ เออเออเจ้านายรีบไปกันเถอะโอเคค่ะตอนนี้นะคะพี่ซีก็จะพาน้องๆเดินเล่นในแมปแห่งนี้ละกันอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่า อาเหมียวไม่เห็นมีคนขายเลยสักคนน่ะเจ้านาย โอเคไปดูส่วนอื่นดีกว่า แทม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 โอ้โหเหมียวมีสวนน้ำด้วยแหละปาปาปาเดี๋ยวพาเฉาก๊วยไปอาบน้ำดีกว่า แล้วเจ้านายมันเป็นที่อาบน้ำของสุนัขที่ไหนเล่าอ้าเหมียวกลัวน้ำ <laughs> ชอบน้ำที่สุดเลยชอบน้ำที่สุดเลยเออ <laughs> เฉาก๊วยตามติดเราไปทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะโอเคพี่ซีจะขึ้นมาข้างบนนะว่ามันจะมีอะไรไปเลยอื้อลื่นเลยเออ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 ติดอือติด <laughs> อุ้ยลื่นไม่ได้วิ่งละกันเออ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 อึ๊บนี่กระโดดลงน้ำค่ะสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ มีสวนน้ำให้เล่นด้วยฮึบฮึบฮึบ เอาเหมียวต่อไปจะไปที่ไหนดีล่ะอ่าแล้วแต่เจ้านายเลยนะโอเคเดี๋ยวต่อไปนะคะพี่ซีจะพาน้องๆเนี่ยไปดูคอนโดของพี่ซีนะคะซึ่งในแมปนี้มันมีคอนโดให้เราได้ตกแต่งกันด้วยค่ะพิเศษสุดๆไปเลยนะจำได้ไหมที่พี่ซีไปซื้อเครื่องใช้ต่างๆมากมายนะคะเครื่องใช้เหล่านั้นเราสามารถเอามา ตกแต่งในห้องของเราได้ด้วยค่ะ เจ้านายมันเรียกว่าเครื่องใช้เหรอเออมันเรียกว่าสิ่งของเครื่องใช้ข้าวของเครื่องใช้เออช่างมันเถอะเหมียว <laughs> หุยมีลิฟต์ด้วยขึ้นลิฟต์ดีกว่า ติ้งนอง ติ้งนองลิฟต์เต็มกรุณาออกด้วยค่ะ คนล้นหลามนะคะและนี่นะคะก็เมื่อได้กุญแจเรียบร้อยแล้ว ไม่เห็นได้กุญแจเลยเออนั่นแหละเหมียวเขาก็บอกว่าให้เรานะคะขึ้นมาที่ห้องเบอร์สองศูนย์สองและนี่ก็คือคอนโดของพี่ซีค่ะวู้มีแต่ความว่างเปล่านะคะเอาล่ะเรามาตกแต่งกันเลยนะคะตอนนี้นี่วางโซฟาไว้ตรงนี้เลยค่ะ ฮึบ เรียบร้อยนะคะนั่งได้เปล่าเออพี่ครับสุดยอดไปเลยเรามานั่งคุยกันใต้แสงจันทร์ดีกว่าครับอ๋อไม่เอาโอ้โหนี่นี่นี่มีชั้นวางหนังสือนะคะแล้วก็มีโต๊ะวางค่ะโอเคพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะคะพี่ซีขอติดโคมไฟก่อนนะคะเพื่อความสว่างไสวเออนี่นี่นี่สว่างแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่มีความสว่างใดๆทั้งสิ้น โคมไฟช่างไร้ประโยชน์เออ โอเคต่อไปนะคะก็นี่นี่เอาไว้นั่งดูดาวนะคะเก้าอี้สีแดง ฮึบ นี่เพลิดเพลินจำเริญใจค่ะแล้วก็ตกแต่งด้วยเก้าอี้สีแดงอีกหนึ่งตัวค่ะฮึบเรียบร้อยยาฮู โอเคค่ะ ถ้าใครชื่นชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร วันนี้พี่ซีต้องขอตัวไปตกแต่งคอนโดต่อละ บ๊ายบาย ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาให้พี่ซีได้ทาง Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะ ขอบคุณมากๆเลย น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ จุ๊บๆ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลย กดเลย กดเลยนะ มาเป็นเพื่อนกับเหมียวซังเธออ่ะเดะดูคลิปนี้หรือยังล่ะ สนุกนะจะบอกให้ดูกันเลย ดูกันเลย ดูกัน ดูกันเลย เฮ้ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน